สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับกับรายการนะ Pain No Gain EP 7 นั่นเองนะอัปโหลดกันรัวๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับความรู้จะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับก็คือมีใครหลายคนนะครับถามต้นเข้ามาเกี่ยวกับการสร้างกล้ามแขนสำหรับสาย calisthenics หรือว่า bodyweight เนี่ยสามารถเล่นแขนเพียวๆได้หรือเปล่านั่นเองแล้วก็อยากจะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นให้ได้น้อยที่สุดนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าเอกลักษณ์ของกีฬา calisthenics เนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้นะเป็น compound movement ซะส่วนใหญ่ก็คือใช้กล้ามเนื้อหลายๆ ส่วนในการประกอบท่านั่นเองนะครับแต่ปัญหาของใครหลายคนก็คืออยากเล่นกล้ามเนื้อกลุ่มเล็กเนี่ยแยกเช่นหน้าแขนหรือว่าหลังแขนให้ใหญ่แบบสะใจโดยไม่เปลืองกล้ามเนื้อกลุ่มอื่นๆ ปกติเวลาเล่นท่า dip เนี่ยแน่นอนว่ากล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับอย่างเช่นอก หัวไหล่นะครับและหลังแขน แต่หากกลุ่มกล้ามเนื้ออื่นๆ เราหมดแรงซะก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอกหรือว่าหัวไหล่เนี่ยก็ทำให้เราไม่สามารถ perform ท่าได้ต่อไปนั่นเอง แต่ใจก็อยากเล่นหลังแขนให้ได้อีกสักหนึ่งท่าให้มันระเบิดกันไปเลยนะวันนี้ต้นก็เลยมี 2 ท่าจากประสบการณ์นะที่ช่วยเพิ่มขนาดแขนของเราได้ดีมากๆนะท่าแรกนะครับ incline bicep curl นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะเป็นบาร์เดียว 1 ตัว ระดับเอวนะครับต่ำกว่าอกล่างของเราขึ้นไป จากนั้นเนี่ยจับบาร์นะครับหงายมือและเอนลำตัวตั้งตรง ชันเข่าขึ้นมานะครับลักษณะการเอนแขนเนี่ยจะต่างจาก incline pull up ชัดเจน คือแขนเนี่ยจะเอนน้อยกว่า และบาร์จะอยู่บริเวณระดับสายตาของเราพอดี ออกแรงที่หน้าแขนแทงศอกขึ้นด้านบนนะครับลำตัวเกร็งตลอดเวลาที่ทำท่า ท่านี้เนี่ยจะช่วยลดการใช้งานของกล้ามเนื้อกลุ่มหลัง เราจะรู้สึกนะว่ามันเนี่ยจะทำยากมากขึ้นเป็นปกติ โดยกล้ามเนื้อที่เหลือเนี่ยจะใช้เป็น forearm แล้วก็หน้าแขนของเราเพียวๆเลย ใครที่รู้สึกยากเกินไปนะสามารถปรับบาร์หรือว่าหาบาร์ที่มีความสูงยิ่งขึ้น จะสามารถลดความยากของท่าลงได้นั่นเองนะครับ แต่หากรู้สึกว่าง่ายเกินไปนะสามารถทำกับบาร์ระดับเอวได้เหมือนเดิม เพียงแค่หาที่วางเท้าที่อยู่สูงจากพื้นขึ้นมาระดับหนึ่งเลเวลนี้เนี่ยต้นบอกได้เลยว่าหน้าแขนเนี่ยต้องแบกรับน้ำหนักตัวของเราเอาไว้เยอะมากๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง TLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนะและสอนการจัดตารางนะแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะมือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า 700 คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ต่อมาครับมาในส่วนของหลังแขนกันบ้าง ก็คือ tricep extension นั่นเอง สามารถทำกับพื้นแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้เลย ให้เราเนี่ยวางศอกและแขนในลักษณะของท่า plank จากนั้นเนี่ยเกร็งท้องเก็บสะโพกลงที่ด้านล่าง แล้วดันลำตัวของเราขึ้นโดยใช้แรงที่หลังแขนนั่นเอง ดันศอกขึ้นให้สุดนะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องโฟกัสมากๆ เพราะหลายคนเนี่ยมักจะทำผิดก็คือดันแค่ลำตัวช่วงบนขึ้นมา และหลังล่างแอ่นแบบนี้นั่นเอง จะทำให้ท่ามีความเบาลง และอาจจะทำให้หลังล่างบาดเจ็บได้นะครับ วิธีแก้นะให้เราดันขึ้นโดยเกร็งลำตัวให้ขึ้นไปในระนาบเดียวกัน จะช่วยให้ท่าสมบูรณ์ทั้งการใช้งานของหลังแขน แล้วก็แกนลำตัว หากเพื่อนๆยังไม่สามารถทำได้จริงๆเนี่ยแสดงว่าท่านี้มีความยากมากเกินไปสำหรับเรา วิธีก็คือให้เราเนี่ยชันเข่าลงด้านล่างนะครับและถอยเข่าออกไปด้านหลังเพิ่มเล็กน้อย จากนั้นเนี่ยค่อยทำท่า knee tricep extension จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่หากใครที่อยากเพิ่มความยากของท่าเนี่ยสามารถใช้ parallel bar ก็ได้ในการทำท่า แล้วลงให้ลึกกว่าเดิมนะครับก็จะช่วยให้ท่ามีความยากมากขึ้นนะครับรับรองว่าสะใจอย่างแน่นอน วิธีการใส่ในตารางการออกกำลังกายในต้นแนะนำให้ใส่ในท้ายตารางของเซตหลัก อย่างเช่นหากใครที่แบ่งการเล่นออกเป็น push และ pull day ให้ใส่ tricep extension ในท้ายตารางของวัน push day สัก 3-4 เซต เซตละ 8-15 ครั้งต่อเซต และ incline bicep curl ในวันที่เป็น pull day 3-4 เซต เซตละ 8-15 ครั้งเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบจัดตารางแบบ upper body นะก็สามารถใส่ทั้ง 2 ท่าในวันเดียวกันปิดท้ายไปได้เลยนะครับ และนี่นะก็เป็น 2 exercise นะที่ต้นเล่นบ่อยมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อของหน้าแขนแล้วก็หลังแขนได้แบบสะใจนะแม้ว่าเราจะเล่นท่าที่เป็น compound movement ในต้นของ session แต่ละวันของเรานั่นเองก็สามารถเสริมได้ที่ท้ายตารางอย่างที่ต้นบอกไปนะก็รับรองว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นคมขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นทำคลิปอื่นๆออกมาอีกมากมายนั่นเองนะก็ถ้าใครอยากให้ต้นนะครับทำ Pain No Gain เกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับ Pain No Gain EP หน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ